เดี๋ยวเรามาเห็น เอฟ ซี มาจากโคราชนะครับ มาไหว้หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณพี่ที่มาจากโคราชมาไหว้หลวงปู่ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายทำหลวงปู่องค์ที่ท่านบรรทมหลวงปู่บรรทมนะครับนี่เด้อกระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมสูงนะครับ เอฟ ซี กระท่อมกระท่อมปรีนะครับนี่เด้อสาธุสาธุนี่ครับ ให้ดูด้านล่างก่อนนี่ครับสาธุสาธุอันนี้ที่หลวงปู่ท่านจุดไฟเผากระท่อมแต่ก่อนนะครับอ่ะนี่ครับเออสาธุ
ค่ะน้องชายชวนก็ต้องไปแล้ว
โอเอฟ เคยมาหาหลวงปู่บ่อยไหมครับ
อ๋อตอนนั้นมาอยู่หนองชายอยู่สุรินทร์พอดีก็มาสองสามทีค่ะที่นี่มาที่นี่ก็เลยสังขารท่านไปอยู่บนตึกหลังใหญ่อะไรล่ะค่ะ
โอ้อยู่ในเจดีย์มณฑปใหญ่เนาะ
จ้าก็ยังว่าดีเจนได้มาวันนี้โชคดีที่น้องชายก็เลยเดี๋ยวพาไปแบกกระท่อมของท่านอีกหลังหนึงก็เลยเข้ามานี่ค่ะ
จ้ะ กระท่อมสูงอ๋อแสดงว่า
อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ว่าเขามากระท่อมอันนี้ใช่ค่ะ
ที่นี่ครั้งแรก โอ้
ค่ะ
เขาว่าหลวงปู่บอกว่าถ้ามาครั้งแรกขอเลขหลวงปู่นี่ท่านให้เด้
โอ้นี่
จ้ะเซียมซีก็ได้จ้ะลองเซียมซีขอเลขหลวงปู่หน่อยจ้ะ
โอ้ยค่ะ โอ้ก็อธิษฐานขอให้เจ้าของสุขภาพแข็งแรง
เพื่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่ะอ่ะขอขอแต่งเต็มปีเนาะอย่างนั้นเนาะ
จ้ะเซียมซีขอเลขหลวงปู่หน่อยเพื่อคน
ค่ะเพื่อจะได้บอกบอกกันนี่แหละเนาะ
จะได้ให้คนที่ดูอยู่ได้รวยด้วยนะ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะหลวงปู่
อ่า อืม
หลวงปู่
จ้ะโอ้ออกง่ายนะหลวงปู่ออกมาแล้วมาแล้วออกง่ายแท้ตัวใดครับนี่โอ้แปดแปดอย่างนอนนี่นี่ไม่รู้แปดแปดทรงหรือแปดอะไรฮะเลขมันกลับ
เนาะ
แปดอย่างนอนนี่
แปดแปดเด็ดค่ะเนี่ย
แปดแปดบ่
จ้า
อืม
เลขเบิ้ลเด้นี่
เลขเบิ้ลบ่
<laughs> ค่ะ
แปดแปดโอ
จ้าแปดแปดนั่นเนี่ย
้ แปดแปดอืมหลวงปู่
แต่หนูมาดูไหมเผื่อจะตรงกันไหมนี่
แปดแปดโอ้
อ่ะแกดูได้อะไรเอานี่
ดูสิเหมือนกันวะ
ใช่ถ้าเป็นแปดสีบ้านเลขที่ก็กรุงเทพเด้
โอ้แปดแปดจริงด้วยจ้ะนี่แปดแปดใน
เออ
เอฟ ซีแปดแปดแล้วไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เลขดังงวดที่แล้วแปดแปดแสดงมันจะมาเบิ้ลงวดนี้บ่เลขแปดดังมากงวดที่แล้วซื้อไม่ได้เลยงวดนี้อาจจะมาเป็ด
เอาเลย ค่ะไม่น่านะไม่แน่เนาะวันนี้ออกก็ได้เนาะ
จ้ะคอยคอยรอบได้ไหมคอย
จ้า หลวงปู่ให้แล้วค่ะค่ะขอบคุณหลวงปู่นะคะ
อืมเอาแค่ตัวเดียวเนาะแปดแปด
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะหลวงปู่ ค่ะ
คุณพี่มาอยู่โคราชบ่
จ้าฉันเพิ่งมาเด็กเด็กสามเดือนสี่เดือนกว่าๆนี่แหละค่ะ
โอ้แต่ก่อนอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ ค่ะ
ทำงานอยู่กรุงเทพ
คือทำงานก็เลยเดินจะไม่ได้แหละแต่ฟ้องอ่ะน่ะขาไม่มีแรงกำเนื้ออ่อนแรง
เป็น ไม่ค่อยสบาย
จ้าถึงออกมาอยู่บ้านเนาะ
ก็เลย ก็เลยมาขอพรหลวงปู่
ใช่มาขอพรหลวงปู่ให้ตัวเองเดินปกติสุขภาพแข็งแรง ค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นไหมครับขอหลวงปู่เนี่ย
ก็ก็ดีนะคะ ขึ้นไปขึ้นบันไดอันสูงน่ะเหยียบครั้งแรกก็ขอให้เราเดินได้เป็นปกติเนาะบันไดขั้นแรกนะค่ะ
ดี จ้ะ
อืมแต่เราก็ถือว่าเราอายุเยอะแล้วนะเนาะเดินได้ก็โอเคแล้ว
อายุเท่าไรแล้วครับตอนนี้
เอออายุหกสิบห้าค่ะ
หกห้าอ๋อ
ค่ะ ก็เลยถือว่าเอามาได้ก็โอเคแล้วเนาะ
แข็งแรง ถือว่าบุญหลวงปู่นะครับนี่
ค่ะ นี่แหละครั้งแรกที่มาหาหลวงปู่ตรงนี้ค่ะ
ได้มา ครั้งแรก
โอ้
สาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กับ
เช่นกันค่ะ
กับแปดแปด
ค่ะ
โอ้โหเลขสวยมากแปด
ค่ะคนใดดีก็ให้กลับไปหาขอบคุณที่มาด้วยกันทุกคนเด้อค่ะ คนอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
สา สาธุสาธุจ้ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
จ้าจ้า งามนะคัก โอ้เดี๋ยวจะวิ่งแล้วครับตอนนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่เดินทำงานอะไรจะวิ่งแล้วถ้าถูกแปดแปดมานี่วิ่งแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะ
กับโคราช
โอ้แต่ก่อนอยู่นี่บ่อยู่อยู่แถวไหนอยู่
อยู่บ้านตะปันนี่
ตะปันนี่อ๋อ แต่เป็นบ้านเกิดอยู่โคราช
อยู่ พี่ไม้เนี่ย
จ้ะ
พี่ไม้อ๋อ
ด้ากูคุณเฮีย
คือ พี่ไม้
ก็จะลงขายเดด้าดา
แต่แสดงว่าศรัทธาหลวงปู่เหมือนกันนานกันนะ
โคราชนะ ไปไหนไปเดินไปได้
บอกมาบ่อยถามลุงเนี่ยแก
จ้ะ
ผมมาบ่อย
เจ๊นะผมบ่อยเยอะ
เคยฝันให้หลวงปู่ไหมถามจริงบางที
ไปเดินไปไหน
ก็เป็นนานแต่เคยฝันอยู่ครับ
คน
รู้ไปได้เนี่ย
เคยฝันไหม
เคยฝัน
กู
แต่ก็
จ้ะ
ไม่บ่อย
เห็นตอนฝันครั้งแรกท่านยังไงนะ
อูจักจำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ฝันเห็นท่านโยม
เนี่ยฝันเคยฝันเนี่ยเยอะ จำไม่ได้
ส่วนใหญ่จะไปไหว้ที่ไหนบ้างที่ที่เดินไปไหว้เนี่ยที่กระท่อม
นี่เขามีกระท่อมเนี่ยส่วนมากมาก็นี่บ่อย
กระท่อม กระท่อมสูงมาบ่อย
ครับแต่แล้วก็บ้าน บรรลุน
บ้านรุ่นกระท่อมลาสังขารเนาะ
ครับ
อืม
อยู่จะมาก็นี่บ่อย
ไปแล้วได้อะไรบ้างครับก็คือสบายใจ
โกได้การได้งานดีอยู่ครับ
โอ้อันนี้เขาเขาผ่าเดี๋ยวตรงนี้
พอทำงานก็โอเคแต่โชคยังไม่มี
สงสัยฉันก็เลย
แต่ได้โชคลาภนี่ก็ต้อง
<laughs> ยัง
เดี๋ยว
หลวงปู่ให้แต่งาน
ไก่เฉียดไปเฉียดมา
วัดไปวางไว้
หลวงปู่ให้แต่การงานเนาะ
จะเป็นเครือใครหรือเปล่า
นี่นะ มาขอแต่การงานก็ได้เข้าไปอยู่
นี่เป็นพี่สาวบ่ครับ
ครับเป็นพี่สาว
พี่สาวมาครั้งแรกจับได้แปดแปดว่าเลขสวยไหมเนี่ย
ก็สวยอยู่ครับ เด็กกี่อันอีกไหมนะ
อย่าลืม ไม่อั้นหรอมั้ง งวดก่อนอั้นจนไม่ซื้อไม่ได้เนาะ งวดนี้ก็ลอตเตอรี่ไว้เด้อแปดแปดท้ายดู
เป็ดลองดูลองดู
ตอนที่หมวกที่หมวก
ครับ
ออกที่เหลียวไปนี่นะ
เออสาธุสาธุเคยรวยรวยเลยครับผม
อ่าครับผมสาธุ
อันนั้น
กระท่อมหลวงปู่นะครับกระท่อมสูงนะครับ ให้ดูตัวเลขก่อนนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์คุณพี่ที่มาจากโคราชกันนะครับอ่ะ สาธุสาธุ อืมนี่ครับหลวงปู่ จอมปลวกขึ้นมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยมาเรื่อยๆเด้อ เอฟ ซี เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับอ่ะ สาธุสาธุ